นะเขาก็รู้จักดี ปรากฏว่าชาอัสสัมที่เขาแนะนำก็คือชุมชนแห่งนี้นั่นเอง เห็นไหมเพราะฉะนั้นการฟื้นฟูดูแลป่าชุมชนขึ้นมา ตั้งชื่อว่า อารามโรปา ปลูก ป่าเปลี่ยนเพราะวัดทุกวัดในสมัยพุทธกาลเป็นสวนป่าหมดเลย เช่นคำว่าเชตวนารามเห็นไหมก็คือเชตวันบวกอาราม มันมีปู มันมีผักบางชนิด ที่งอกอยู่ และน้ำอย่างนั้นอ่ะ เมื่อไหร่ในนาข้าวบางเหนือเรียกว่าเตาเนี่ย นะ เดี๋ยวนี้ถ้าเลิกถ้าเราเอามากินเนี่ยก็ท้องร่วงท้องเสีย ใช่ไหม หรืออย่างไรอ่ะ สิ่งแวดล้อมถึงจะปลอดภัยสำหรับพวกเราเราก็ต้องลดการใช้สารเคมีให้น้อยลง น้อยลง น้อยลงกันและกันให้รักดินรักน้ำรักฟ้ารักป่ารักเขา
โอ้นี่เป็นจอกไม้ไผ่ แก้ว
ด้วยการช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้สบายใจได้
ผลิตภัณฑ์ชุมชนเยี่ยมเลย อันนี้ชาอะไรครับ
ก็เลยเลือกไผ่
เลยเลือกไผ่คือไผ่นี่เขาเรียกว่าเป็นพืช
ชาอะไรครับ อาสัมนะครับ ชาแดงเนาะ
เป็นพืชที่ถึกทนทรหด
ชาเขียว
การตัดต้นไม้ทำลายป่า ใครจะไปรู้นะแผ่นดินที่ว่าอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันเป็นทะเลทรายได้ทุกเมื่อนะใช่ไหมลูกเหมือนเป็นลูกเป็นหลานของตัวเอง เพราะเราปลูกเอง อาตมาคิดว่าความรู้สึกที่อาตมาได้รับจากการปลูกต้นชูไว้ชูไว้ยิ้มอย่างมีความสุข ยังไม่ต้องเอาลง ขึ้นมาก่อน ชูสูงสูงบกสะบัดให้ให้น้องหน่อยแน่ได้เห็น นี่ให้ชื่นใจเลยสาธุดังๆสามครั้ง เอาละสัญญา
โนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคเลอปาราชิตาปลังเกสิเส
ปาลังเกสิเสปะดาวิ
สุโมโหโตจะสุยิตังพระ
ตังพระมาจาริสุปารากินังกายกัม
จายิสุ กายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโน
ปารากินังปารากินังมโน ยิ้มอย่างมีความสุขโบแห้งๆเหมือนคนติดรวยขนาดนั้น
ตัวนี้ยังจะหัน
แต่พอเบอร์มาได้กินก็พอ จับไว้นะ อ่าจับไว้จับไว้จับไว้ อ่าทุกคนช่วยกันเอามือเอามือขุดลงเอามือถมดินเอามือถมดินอ่าสาธุสาธุเอา เอาอีกเอาอีกอ่ะเอาอีกหลุมหนึ่ง เอาอีกหลุมหนึ่งอ่าเอาต้นของใครก็ได้มา